สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะขวัญก็ได้เป็นโควิด-19 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตอนวันที่ 8 วันที่ 9 ที่ผ่านมา ขวัญมีอาการท้องเสีย ในวันที่ 10 ขวัญก็เลยไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาลราม แล้วกลับไปรอผลอยู่ที่บ้าน ในวันที่ 12 โรงพยาบาลรามโทรมาบอกขวัญว่าผลของขวัญเป็นลบ ในราวๆสักประมาณ 11 โมงนะคะ ที่โรงพยาบาลโทรมาบอก แต่ในวันที่ 12 อาการของขวัญมาเต็มมาก ทุกอย่าง อาการของโควิดทุกอย่างคือมาเต็มมาก จัดเต็มมาก ขวัญก็เลยไปตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาลลานนา ก็ตรวจแบบเสียเงินนะคะ ซึ่งขวัญก็ได้บอกทางโรงพยาบาลไปว่า เฮ้ย ขวัญตรวจมาแล้วนะ แต่ว่าผลเป็นลบ แต่ว่าขวัญมีอาการทุกอย่างเลย ทางโรงพยาบาลลานนาเขาก็จะเซฟทั้งตัวคุณหมอ ตัวบุคลากร แล้วก็ตัวคนไข้ เขาเลยจะให้เราตรวจโควิดเบื้องต้นก่อน ซึ่งโควิดเบื้องต้นนี้มันจะเห็นผลประมาณ 70-80% ค่ะ เมื่อตรวจไปเรียบร้อยแล้วประมาณ 2 ชั่วโมงผลออก สรุปว่าผลของขวัญคือบวก ทางโรงพยาบาลลานนาก็เลยให้ตรวจอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นการตรวจ 100% สำหรับผลตรวจ 100% นี้ จะเป็นผลที่เราเอามายื่นที่โรงพยาบาลสนามได้ สำหรับผล 100% ผลตรวจในวันนั้นเลย วันที่ 12 เลยนะคะ แต่ว่าต้องกลับไปรอที่บ้าน ฟังผลภายใน 24 ชั่วโมง ขวัญก็กลับมารอที่บ้าน แล้วในวันที่ 13 ค่ะ ช่วงเวลาประมาณ บ่ายสามโมงครึ่ง โรงพยาบาลลานนาก็โทรกลับมาว่า ผลของขวัญน่ะคือบวกจริงๆนะ เขาก็โทรมาบอกโค้ชของขวัญ ก็คือโค้ช CM 1275 แล้วก็มาบอกว่า เฮ้ย เราต้องเตรียมอะไรไปบ้าง เมื่อขวัญวางสายจากโรงพยาบาลลานนาเสร็จ ก็จะมีสายเข้าจากโรงพยาบาลสนาม เขาก็โทรมา confirm แล้วก็โทรมาบอกให้ขวัญเตรียมอะไรไปบ้าง ในการเข้ามารักษาตัวในครั้งนี้ เดี๋ยวขวัญจะบอกในคลิปหน้านะคะ ว่าเราควรเตรียมอะไรมาบ้าง ถ้าใครเป็นโควิด และต้องเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลสนามนะคะ พอวางสายเสร็จ ขวัญก็ได้มีการเตรียมของ แล้วก็ขับรถออกบ้าน สำหรับการมาโรงพยาบาลสนาม ทางโรงพยาบาลบอกว่าเราต้องมาเอง ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัวหรือว่ามอเตอร์ไซค์เราต้องมาเอง ห้ามใช้รถสาธารณะ ห้ามให้คนในครอบครัวมาส่ง ห้ามให้ใครมาส่งใดๆทั้งสิ้น เราจะต้องมาเองนะคะ ซึ่งที่นี่เขาก็จะมีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ที่จอดรถยนต์ให้ พอขวัญมาถึงแล้ว ขวัญก็ไปที่ จุดเขาเรียกว่าอะไรอะจุดคัดกรองจุดนั่งรอของคนที่เป็นโควิดเพื่อที่จะเข้ามายังในฮอลล์ เมื่อมาถึงขวัญก็เดินไปวัดความดันก่อน เขาให้เราทำเองนะคะวัดความดันเรียบร้อยแล้วเราก็นำบัตรประชาชนของเราไปยื่นที่จุดซักประวัติ เขาก็จะซักประวัติเราว่าเราแพ้ยาอะไรบ้าง แล้วก็ถามถึงความดันที่วัดไปเมื่อกี้ แพ้อาหารอะไรไหมอะไรประมาณนี้ เมื่อเขาซักประวัติของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณหมอกับคุณพยาบาลก็จะให้เราไปสแกนปอด ไปเอ็กซเรย์ปอดซึ่งก็จะมีรถตู้ของโรงพยาบาลเกี่ยวกับการเอ็กซเรย์ปอดโดยเฉพาะ มาจอดอยู่ที่นี่ด้วยขวัญก็ได้ขึ้นไปสแกน พอสแกนปอดราวๆสัก5นาทีผลออกปรากฏว่าปอดขวัญปกติไม่เป็นอะไร แล้วก็ให้ขวัญนั่งรอเพื่อที่จะเข้าไปยัง ข้างในห้องจุดพักของคนที่เป็นโควิด รอนานอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่า ราวๆสัก 6:30 นจนถึง 5 ทุ่มครึ่งอะที่ขวัญได้เข้ามาด้านในนะคะ พอนั่งรอเขาก็จะเรียกชื่อเราแล้วขึ้นไปที่รถโดยสารที่เขาได้จัดเตรียมไว้ สำหรับรถโดยสารรับส่งมีอยู่1คันค่ะ มันก็จะเหมือนรถแดงของเชียงใหม่รถเหลืองของลำปางแต่ว่าของเขาจะเป็นรถสีฟ้า ซึ่งเขาก็จะขับพาเราจากประตู5ไปยังประตู10เพื่อที่จะเข้าทางด้านหลังหอ เมื่อเรามาถึงด้านหลังแล้วนะคะคุณหมอคุณพยาบาลก็จะถามว่า เรานั่งรถด้วยกันมากี่คนรอบนั้นคือ8คนนะคะคือ8คนที่ขวัญได้นั่งมา หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะให้เราเดินตามคุณพยาบาลคุณหมอเข้าไปอย่างด้านใน คือในช่วงที่เราเดินนะเราก็จะเห็นหมดเลยว่า เขาใช้ชีวิตความเป็นอยู่กันยังไงนะคะ แล้วก็พอเดินเข้าไปด้านในปุ๊บ ก่อนที่ขวัญจะออกมาที่จุดที่ขวัญต้องนอนนะคะ เขาก็จะให้ขวัญสแกน QR code สำหรับการสแกน QR code นี้ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อกับคุณหมอคุณพยาบาล ก็คือว่าเราจะต้องวัดไข้วัดความดันเองแล้วก็ถ่ายส่งคุณหมอคุณพยาบาลในช่องทางนี้ พอสแกน QR code เรียบร้อยแล้ว คุณพยาบาลคุณหมอเขาจะแจกยาให้เราไว้ทานเดี๋ยวขวัญจะมาบอกในคลิปหน้านะคะว่ายามีตัวไหนบ้าง เมื่อแจกยาเรียบร้อยแล้วคุณหมอคุณพยาบาลก็เดินนำแล้วก็พาขวัญมาส่ง ยังจุดที่ขวัญได้พัก สำหรับจุดขวัญที่ขวัญได้พักขวัญถือว่าโอเคนะ เพราะว่า เชื่อว่าหลายๆคนเคยเข้ามาเที่ยวงานเฟอร์นิเจอร์แฟร์ที่เขาจัดที่ศูนย์ประชุมกัน บ่อยๆอยู่แล้วขวัญได้มานอนโซนที่มันเป็นโซนมอเตอร์โชว์อะค่ะ โซนเวทีมอเตอร์โชว์แล้วก็โซนที่เขาจอดรถซุปเปอร์คาร์กันอะ แลมโบกินี่อะไรเงี้ยที่เป็นโซนนี้นะคะส่วนโซนด้านในที่ขวัญเดินผ่านมาก็คือด้านในฮอลล์ที่เป็นเวทีใหญ่ เวทีที่ดาราเขามาจัดคอนเสิร์ตอะไรประมาณนี้ซึ่งโซนที่ขวัญอยู่อ่ะ มันได้เจอแดด มันได้เจอ อะไรที่เป็นธรรมชาติ เดี๋ยวยังไงขวัญก็จะมีการอัดคลิปการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ในนี้ ให้ทุกคนได้ทราบเรื่อยๆ หรือว่าใครที่อยากจะทราบในเรื่องไหนก็สามารถ request พิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวขวัญก็จะทำให้ ซึ่งขวัญได้นอนไปแล้ว1คืน แล้ววันนี้ก็อีก1วันเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะคะ ขวัญก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เป็นโควิดด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ด้านในฮอลล์หรือว่าจะอยู่โซนไหนก็ตามแต่ที่ทางการเขาได้จัดให้ ก็ขอให้เพื่อนๆนั้นหายไวๆนะคะ เข้มแข็งเข้มแข็ง สู้ๆ แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ